สวัสดีจ้า ก่อนอื่นนะคะ ชมคลิป 2 นาทีขึ้นไปก่อนเม้นเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เม้นตามเรื่องราวอยู่ในคลิปเด้อค่ะเด้อ กฎของพี่ยูเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กะซั้นเพิ่นมันสิเป็นสแปมเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ ขอความกรุณาเด้อค่ะเด้อ 2 นาทีขึ้นไปก่อนเม้นนะคะ เม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะ ย้ำกันทุกคลิปเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดือนเพ็ญก็เจอมาแล้ว เดือนเพ็ญบ่อยากเจออีก เว้าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคะ มื้อนี้ก็เตรียมของใส่บาตรคือเก่าค่ะ ฝนตกค่ะ อย่างแฮงเลยค่ะ สกลนครฝนตกนะคะ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร บ้านนาสีนวลนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกตอนตี 5 ครึ่งค่ะ ตอนนี้ 6 โมงเช้านะคะ เริ่มชะลอลงแล้ว เดือนเพ็ญก็เลยกล้าถ่ายวิดีโอเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆคะ มื้อนี้ของที่เตรียมไว้นะคะ ค่ะ เริ่มเลยเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกค่ะ เห็นบ่คะ ทอดปลาค่ะ ทอดปลานิลนะคะ ปลานิล เนี่ยค่ะ ปลานิลทอดใส่น้ำปลานะคะ ปลานิลทอดน้ำปลานะคะ บ่ใส่อย่างอื่น บ่ใส่ผงชูรส บ่ใส่เครื่องปรุงรสอย่างอื่นค่ะ เดือนเพ็ญใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวนะคะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ นี่ ลักษณะของปลานิลทอดของเดือนเพ็ญ ปลานิลนี่มีแต่เนื้อนะคะ ส่วนมากสิมีแต่เนื้อ แต่ว่าก้างเพิ่นใหญ่ กินง่ายค่ะ พระเพิ่นฉันง่ายนะคะเนาะ นี่จั่งซี้เห็นบ่คะ กรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เดือนเพ็ญทอด เห็นบ่คะ สีสันสดใสนะคะ บ่มีแป้งบ่มีหยังค่ะ เพราะว่าเดือนเพ็ญบ่ใส่แป้งนะคะ คลุกใส่น้ำปลานะคะ ซื้อมาเป็นชิ้น มันชิ้นใหญ่เลยต้องมาหั่นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าชิ้นใหญ่เพิ่นก็บ่กล้าฉันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันตอนใหญ่เกินไป นี่แหละค่ะ หกชิ้น นี่แหละค่ะ ซื้อมาทั้งเบิดหกชิ้นนะคะ เอามาหั่นค่ะ ให้มันเล็กๆ มันจะได้สุกง่ายๆ แล้วก็สีสันสวยงามเนาะค่ะเนาะ ต่อไปค่ะ ข้าวเจ้าค่ะ ข้าวหอมคือเก่าค่ะ บ่แตกต่างนะคะ ข้าวหอมคือเก่าค่ะ เพราะว่าต้องหุงแต่ข้าวหอมนะคะ เพื่อว่าเฮาสิได้ เวลาเฮาเสบียงบุญของเฮาสิได้ว่าข้าวบ่แข็งไว้กินอิหยังซี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ลักษณะของข้าวนะคะ จ้ะ ต่อไปค่ะ ก็คือเก่าค่ะ เพิ่นฉันข้าวแล้วเพิ่นก็ต้องฉันน้ำ ตัวแทนของน้ำคือนมนะคะ ของเดือนเพ็ญค่ะ นี่แหละค่ะ เห็นบ่คะ มื้อนี้ใส่นมตราหมีนะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆคะ นมตราหมีค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ นางเอกอีก นางเอกอีกแล้ว มื้อนี้ได้บักม่อนไข่ค่ะ เพื่อนๆคะ เห็นบ่คะ บักม่อนไข่นะคะ สุกงามเลยค่ะมื้อนี้ สามหน่วยนะคะเนี่ย สามหน่วยยังงามเลยค่ะ ลูกนี้ลูกใหญ่นะคะเดือนเพ็ญเลยต้องผ่าเคิ่งนะคะ ลูกบักใหญ่หนึ่งค่ะ งามพร้อมนะคะมื้อนี้เดือนเพ็ญบ่มนึกว่าแม่นสิบ่มสองมื้อนะคะ ได้บ่มมื้อเดียวนะคะ บ่มมื้อวันก่อนนี่ค่ะ ได้มื้อนี้ค่ะ มันก็สองมื้อเนาะค่ะเนาะโอ้เว้าผิดค่ะก็สองมื้อพอดีค่ะสองมื้อบ่เต็มนะคะ เพราะว่าบ่มยามมื้อแลงของมื้อวันก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะกับบ่เต็มสองมื้อเนาะค่ะเนาะบ่เต็ม48ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ งามค่ะ เห็นบ่คะได้ลูกใหญ่เลยค่ะ เห็นบ่คะ ยังไงใหญ่เลยค่ะ งามพร้อมนะคะ เห็นบ่คะ อุ้ยงามค่ะ นี่ค่ะ นี่คือของที่เดือนเพ็ญเสบียงบุญของเดือนเพ็ญในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะเสบียงบุญของเดือนเพ็ญและของเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ แค่โมทนาสาธุกับเดือนเพ็ญสาธุสาธุสาธุสามคำเท่านั้น สะเทือนไปทั้งสามโลกเลยนะคะคำว่าสาธุนะคะ เพื่อนๆค่ะไผบ่รู้รู้เลยค่ะเด้อนี่แหละค่ะ แค่สาธุนะคะ โมทนานำเขาด้วยความจริงใจ อัน ได้บุญเบิดค่ะ นั่นแหละค่ะ แค่สาธุสาธุสาธุเท่านั้นแหละค่ะ ได้บุญเบิดนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับเดือนเพ็ญสิบอกนะคะ เดือนเพ็ญเห็นคนเฮ็ดบุญอยู่ไสเดือนเพ็ญสิบอกเลยค่ะ สาธุสาธุสาธุโมทนานำเด้ออิหยังสิค่ะ ได้เบิดค่ะ บุญค่ะบ่ต้องย้านค่ะ ขอแค่เฮาโมทนากับเพิ่นจังซี่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับการเฮ็ดบุญนะคะ สำหรับคนที่บ่มีเวลาอันใส่บาตรหรือว่าทำบุญเนาะค่ะเนาะแค่โมทนากับเพิ่นมันก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ คือเก่าค่ะ ก็ขอบคุณผู้ติดตามรับชมช่องของเดือนเพ็ญนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามเดือนเพ็ญที่เขามาชมคลิปของเดือนเพ็ญทุกมื้อทุกๆคนเลยค่ะ ทุกๆคลิป ขอบคุณหลายๆค่ะ บ่ต้องย้านค่ะ อันเดือนเพ็ญกะผู้ใดมาชมของเดือนเพ็ญเดือนเพ็ญก็สิกลับไปหาทุกคนเลยค่ะบ่ต้องย้านค่ะนะคะ ค่ะบ่เกินมื้อเดือนเพ็ญกลับไปหาแน่นอนเนาะค่ะเนาะบ่ต้องย้านเลยเพราะว่าเดือนเพ็ญใส่ความจริงใจในการ อัน ติดตามทุกคนนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ บ่ต้องย้านค่ะ เพราะว่าทุกคนที่มาชมคลิปของเดือนเพ็ญก็มาด้วยความจริงใจเดือนเพ็ญก็สิกลับไปด้วยความจริงใจคือกันเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเนาะ ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะเนาะขอให้ทุกคนที่ติดตามเดือนเพ็ญและกับเพื่อนๆของเดือนเพ็ญใน YouTube และอัน Facebook นะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนได้เป็นยูทูบเบอร์ทุกคนได้ sub พันขึ้นทุกคนเยอะๆได้ชั่วโมง4,000ชั่วโมงทุกคนนะคะเนาะสาธุ สาธุ สาธุ